สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงแต่แต่ โดยแต่แต่นั้น ก็ได้ทำคอนเทนต์ ซึ่งทุกคนได้ฟัง ฟังแล้วก็คงจะคิดว่า แต่แต่นั้นพูดถึงแม่ของน้องชมพู่ พ่อน้อง และน้องสดิ้ง ใช่หรือไม่ โดยแต่แต่บอกว่าคดีนั้นจะไม่จบ ถ้าสามคนนี้ ยังไม่เปิดปากพูด มันไม่เอ่ยปากออกมามันก็ไม่มีทาง ที่จะจบง่ายๆ เพราะอะไร ก็เพราะมันหุบปากอยู่ พวกมันไม่เคยเอ่ยปากออกมา คดีมันถึงยืดเยื้อ ยาวนานและไม่จบไม่สิ้น โดยแต่แต่นั้นได้อารัมภบท พูดบอกว่า เห็น YouTube หลายช่องได้เข้ามาวิเคราะห์ เรื่องของคดีเยอะ และมากมาย ซึ่งมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล ของเขา ถ้าจะมีการวิจารณ์ อะไรยังไงก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่เขาแต่ว่า และขอเล่านิดหนึ่งว่า ถ้าอยากจะวิเคราะห์ เรื่องที่พวกคุณวิเคราะห์ และถ้าเกิดว่า คุณไม่มีข้อมูลหลักๆที่มีการวิเคราะห์ ก็อย่าตีมั่ว เพราะถ้าหากคุณตีไปมั่ว พวกที่ฟัง ก็จะคิดมั่วๆคิดไปต่างๆนานา เท่าที่เห็นและที่ฟังอยู่ก็คิดอยู่ว่า เออเนาะ เดี๋ยวคนหนึ่งก็วิเคราะห์ไปอย่างนั้น อีกคนก็วิเคราะห์ไปอย่างนี้ ก็เข้าใจว่า มันคือการวิเคราะห์ ไม่มีใครถูก และไม่มีใครผิด หากไปทักท้วงเขาคนเขาก็จะบอกว่า ถ้ามึงรู้จริง มึงก็พูดออกมาเลยสิ มึงจะให้คนอื่นวิเคราะห์เหนื่อยทำไม แต่พอเท่าที่คุยกันได้ ในความคิดของแต่แต่ ในมุมมองว่า ถ้ามีคนสามคน ที่พวกเขายังไม่เอ่ยปาก และไม่มีการพูดออกมา จะบอกให้เลยว่ามันยาก ที่จะมีการสืบถึงเรื่องราว สืบสาวเรื่องต่อไปมันยาก ในเมื่อสามคนเขาไม่พูด เรื่องมันจะไปต่อได้ยังไง เรื่องมันก็ยืดยาวไปเรื่อย คดีมันก็ยืดยาว มันยืดยาวไปเรื่อย เพราะพวกมันไม่เอ่ยปากออกไป บุคคลสามคนนี้ เล่นแง่เล่นมุมไปเรื่อย ยิ่งคนไม่สนใจคดี พวกมันยิ่งดีใจ และมันก็แถไปเรื่อย ทุกวันนี้มันก็ทำ YouTube แต่ก็ขอบอกเลยว่า อย่าหลุดปากก็แล้วกัน เพราะหลายคลิปที่พวกมันพูดออกมา มันก็หลุดปากออกมาเยอะ แต่ว่าทำไมทางเจ้าหน้าที่เขาทำงานยาก เพราะสามคนนี้มันไม่พูด มันแถแถไปโน่นไปนี่ นี่ก็คือแรกๆ เขาก็ได้มีการดูชั้นเชิงแล้วว่า เรื่องมันจะเป็นยังไงและจะไปยังไงต่อ แต่พอหลังๆมา พวกเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะเล่นกันยังไง มันเหมือนกับการรู้แก้วกันแล้ว แล้วทำไมตำรวจเขาถึงทำงานยาก ก็คนอยู่ในหมู่บ้านเขารู้กันดี ว่าทำไมนั้นตำรวจเขาถึงทำงานยาก แรกๆก็คิดนะว่าเป็นคดีธรรมดา คดีเด็กหาย ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการลงพื้นที่ตามหาที่หน้างานของเขา แต่พอมันมาเป็นคดีใหญ่ เรื่องราวมันก็แดงขึ้นมา ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่หลายๆภาคส่วน เข้ามาทีละชุด สรุปทางเจ้าหน้าที่ เข้ามาในการทำคดี ก็มีอยู่ สามถึงสี่ ชุด คิดดูว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาหลายๆชุด คนที่อยู่ในพื้นที่ หลักฐานและข้อมูลอะไรต่างๆ มันก็โดนปกปิดไปหมดแล้ว วันที่เดินขึ้นเขา หลายๆรอบก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่ จะเดินขึ้นเขาตามหาหลักฐาน หลายๆอย่างก็โดนปกปิดไปหมดแล้ว มีการทำลายหลักฐาน หลายๆอย่าง เพราะมีการขึ้นเขาก่อนเจ้าหน้าที่ และเมื่อทีมสองทีมในการทำงาน แย่งซีนกัน ก็คือทีมนักข่าว สองนักข่าวที่มีการมาทำงาน และมีการสัมภาษณ์ ชาวบ้านในหมู่บ้าน เขารีบไปสัมภาษณ์ เพราะเขาต้องรีบทำงาน เพราะเขาอยากได้ข่าว แต่ก่อนเมื่อเอ่ยถึงคดี คดีที่มีมาเรื่อยๆ เพราะนักข่าวลงมาเร็ว และไปถามคนโน้นคนนี้ ด้วยความที่เป็นคนบ้านนอก มีกล้องตัวละแสน มาจ่อหน้า มีไมค์ เกิดมาไม่เคยคิดว่า จะมีการออกทีวี เมื่อมีไมค์มาจ่อปาก ก็ต่อไปต่อไป ตอบคำถามออกช่องทีวี จนเกิดความเคยชิน จนเป็นมืออาชีพ บางคน รู้เลยว่าจะเล่นอะไรยังไง คนบ้านนอกพอสัมภาษณ์ไป สัมภาษณ์มามากขึ้น ก็กลายเป็นมืออาชีพว่าจะตอบยังไง จะไปยังไง เมื่อเจ้าหน้าที่ เข้ามานัดสอบปากคำ กลายเป็นว่า มาช้ากว่านักข่าว มันก็เลยคนที่คิดว่า เป็นคนนั้นคนนี้ ถ้าเป็นคนร้าย เขาก็รู้แก้วกันแล้ว เขาสัมภาษณ์ ก็ไม่ค่อยได้ข้อมูลเท่าไหร่ ข้อมูลที่เขาได้ คือเจ้าหน้าที่ได้ นักข่าวมีการสัมภาษณ์กันไปหมดแล้ว แล้วทีนี้ ไอ้สามตัว มันไม่เอ่ยปากออกมา มันไม่มีทางที่จะจบง่ายๆ เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันหุบปากอยู่ พวกมันไม่เอ่ยปากออกมา เรื่องมันจะเดินยังไง สุดท้าย ก็ไปว่ากันในเรื่องของไทม์ไลน์เหมือนเดิม ที่วิเคราะห์ถ้าไม่มีไอ้สามตัว ในเนื้อเรื่องที่คุณวิเคราะห์ บอกเลยว่าคุณไม่ใช่ตัวจริง และไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ก็คือการวิเคราะห์ของแต่แต่ ที่ได้มีการออกมาพูดถึง สามตัวที่ว่านี้ หลังจากที่แต่แต่ ได้มีการวิเคราะห์ ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น บ้างก็บอกว่า ถ้าหากว่าแม่น้องผิด พวกเขาจะได้เงินเยียวยาเหรอ จริงๆเราเข้าใจและก็เห็นใจผู้สูญเสีย สามคนที่แกวิเคราะห์นั้นเราคิดว่า หนึ่งผัวสองเมีย และลูกสาว คนโตชัดๆ แกก็ทำให้พวกเรานั้นเห็นแล้วว่า แกนั้นเห็นขี้ดีกว่าไส้ ทุกเช้าต้องไปกราบคุณพ่อ คุณพ่อพล เพื่อเอาใจ และจะได้ส่วนแบ่งเศษตังค์ เดี๋ยวก็บอกว่าจะแฉ เดี๋ยวก็เรื่องโน้นเรื่องนี้ พูดไปวันๆ ไม่มีน้ำหนักหรอกค่ะ คนแบบนี้เชื่อไม่ได้